นะครับ นะต้องขอบคุณทุกคนที่เปิดมาดูเราด้วยนะในช่วงเช้าได้ข่าวว่าเด็กๆมหาลัยดูเยอะมาก
ใช่ครับผม
เออ
ผมไปปลื้มมากเลยครับผม
ไปไหนตอนไหนก็มีแต่คนบอกว่า
แบบเอ้ยข่าวดาราวันนี้เป็นยังไงบ้างอะไรให้เราอัปเดตเพิ่มขึ้นครับผม
เออนะครับ
มีความรู้สึกดีใจมากครับ
ต้องขอบคุณที่ไว้วางใจเราและขอบคุณที่แช่ไว้ที่ Modern ไนน์ ที วี นะครับ
ครับ
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ เราได้มีโอกาสเชิญคุณอ้อยจำได้ไหมครับแขกรับเชิญผู้หญิงที่
คุณออยใช่ไหมอ่าครับผม
คุณออยเท่าทีเออพูดผิดเธอเคยมีน้ำหนักสูงมากถึงเจ็ดสิบกิโล
ก็คือจริงๆแล้วตอนแรกอะค่ะออ
โอ้
มาในรายการนะครับเพื่อพูดถึงแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคน
ยไม่เคยรู้สึกเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนอ้วนคือเหมือนรู้สึกว่าเราอะ
ครับ
ที่เหมือนจะมีความกังวลเรื่องของน้ำหนักนะครับแล้วก็รูปร่าง
ฮะ
สาวๆเดี๋ยวจะขาดความมั่นใจไงแล้วทุกคนอยากผอมอยากดูดีนะครับ
ใช่ฮะ ครับผม
นะฮะซึ่งแน่นอนนะครับตอนนี้เนี่ยเรานะฮะกำลังมีแคมเปญแล้วครับ
ฮะ
เราเปิดโอกาสให้คุณนะฮะมาร่วมแคมเปญกับเราชื่อว่า New You กับ Pro Slim และ Choco Shape นะครับแคมเปญนี้จะทำให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพที่ดีแล้วก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้นวูดดี้ตื่นเต้นมากกับแคมเปญนี้เพราะว่าอยากทำมานานมากแต่ไม่เคยมีโอกาส
ครับผม อืม
หมายถึงว่าไม่มีผู้สนับสนุนคนไหนที่เล็งเห็นว่ามันมันสำคัญจริงๆการ
ใช่ครับ
ที่จะดูแลหุ่นหรือว่าร่างกายและสุดท้ายเนี่ยโครงการนี้ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ฮะ
รอคุณผู้ชมอย่างเดียวแล้วครับใครที่อยากจะดูดีจากเจ็ดสิบโลอาจจะเหลือเหลือเท่าไหร่เหลือสิบสองโล
ครับ ห้าสิบ
อ่ะห้าสิบ
อ่าประมาณนี้
เหลือสิบสองก็น้อยไปมั้ง
โอ้น้อยไปแล้ว
<laughs> นะฮะ คุณต้องมีความมั่นใจก่อนครับที่จะส่งเรื่องราวของคุณเข้ามานะครับ
ครับผม ฮะ
คุณสามารถที่จะถ่ายคลิปนะหรือว่าถ่ายภาพถ่ายแต่คลิปที่ว่านี้ต้องเป็นคลิปแบบไหนฮะ
ครับ คลิปแนวแบบว่าเป็นคลิปวิดีโอที่แบบว่าฉันเนี่ยอ้วนเหลือเกินฉันอยากจะทำยังไงเหมือนแบบว่าให้แก้ปัญหาให้หน่อยอะไรเงี้ยครับผม
อ่า นะครับแต่คลิปที่แจ็คถ่ายทุกวันนี้ห้ามส่งมานะครับแบบแนวนั้นนะฮะ
โอ้ ครับ
ส่งคลิปหรือว่าภาพถ่ายแล้วก็เรื่องของคุณนะครับ
ครับ ฮะ
ว่าทำไมทำไมถึงอยากมีสุขภาพดีและมั่นใจในรูปร่างนะครับแล้วก็ส่งมาที่อีเมลหรือว่าที่อยู่ข้างใต้นี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแช่ไว้ให้นานๆหน่อยละกัน
ฮะ แน่ครับผม
นะครับนี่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 เป็นคลิปวิดีโอหรือรูปถ่ายแล้วส่งมาที่เช้าดูวูดดี้จดทันไหมครับ at gmail dot com
อืม
ใครที่ไม่มีอีเมล
ครับ
นะบ้านคุณมีอีเมลไหม
มีมีทั้งอีเมลทั้งอีเมลมีหมดครับผม
อีเมลก็มีเหรอครับ
<laughs> ครับอีเมลก็มีครับผม
ส่งมาตามที่อยู่นี้ก็ได้นะครับนั่นก็คือตู้ปอนหนึ่งสามสามหนึ่งห้วยขวางกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์หลังจากนั้นทีมงานจะคัดเลือกเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดกี่เรื่อง
ครับผม ครับ ห้าเรื่องครับพี่วูดดี้ครับ
นะครับมาเข้าร่วมแคมเปญกับเราก็รีบๆส่งกันเข้ามาอย่าลืมนะครับดื่มก่อนดีนะนะ
อ่าแต่สงสัยอย่างหนึ่งครับบอสครับ
ว่า
ถ้าอย่างเงี้ยผู้ชายเขาอยากจะร่วมสนุกส่งมาได้ไหมฮะ
ไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหา
จะจะบอกว่าการ ร่วมแคมเปญในครั้งนี้เนี่ยเราเปิดกว้างมาก
ครับ
จะเป็นเพศไหนก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ
อืม ได้ครับ
เอาละครับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับเรื่องที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมตอนนี้นะฮะกับเรื่องของน้องน้ำปั่นที่น่ารักมากนะฮะ
สวยมาก
เด็กสวยไหม
สวยครับผม
สามขวบ
ไม่ผมชมเขาว่าโตมากสวยมากแน่ครับ
เด็กหญิงนักแม่นปืนเดี๋ยวดูภาพนี้ครับวัยเพียงสามขวบครึ่ง
ครับผม โอ้ยโอ้ย
ที่หลายๆคนเห็นแล้วอาจจะทึ่งในความสามารถนี่
โอ้โห
สามขวบครึ่งยิงปืนแม่น
โอ้โหลูกซองเลยนะเอ้ยไอ้ปืนอะไรนะ เขาเรียกว่าไรเฟิลไรเฟิล
ไรเฟิล
เออไรเฟิล
เออนะครับ เนี่ยทุกคนทึ่งในความสามารถแต่ก็มีบางคนบางกลุ่มเนี่ยอยากจะรู้ว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงปล่อยให้ลูกเล่นปืน
ครับ ครับ ครับ
นะครับ เป็นประเด็นที่พูดกันเยอะมากช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเช้านี้เรามาพูดคุยกับเจ้าตัวกันเลยดีกว่านะครับขอต้อนรับน้องน้ำปั่นและคุณแม่ปัดครับสวัสดีครับ
ฮะ ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับน้องปาง
สวัสดีค่ะน้องน้ำปั่น น้องน้ำปั่นอายุเท่าไหร่แล้วนะคะปีนี้
สามขวบเก้าเดือนค่ะ
สามขวบเก้าเดือนค่
อ่
เนี่
ะ
า
ย
น้ำปั่นมีแฟนหรือยังคะ
ยัง
ยัง
ยังนะคะ
เออ
คนผู้ชายคนนี้น่ารักไหมคะ
หล่อไหม หล่อไหมน้ำปั่น พี่หล่อไหม
หล่อไหมคะ
หล่อไปดีนะที่เตรียมไว้อะ หล่อไหมคะ
หล่อไหมคะ
หล่อพูดสิลูก โอ้ยโอ้ยเด็ก
เอา คือคือมาตั้งแต่กี่โมงครับตื่นเมื่อเช้าตื่นตื่นมากี่เอ้ยเดี๋ยวโทษทีมามามาจากชะอำเหรอครับ
ค่ะ
มาจากชะอำเลยน้ำปั่นมาจากชะอำเลยเหรอคะ โอ้เป็นคนชะอำ
ไม่ค่ะก็แต่งงานไปอยู่นู่นคุณพ่อทำงานที่นู่น
อ๋อมาแต่เช้านี่เลยเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับหลายหลายคนสงสัยทำไมทำไมถึงสอนลูกยิงปืน
ครับผม
คือหลายหลายคนงงว่าไม่กลัวแล้วมันอันตราย
ครับ
ก็เข้าใจว่าอันตรายค่ะแต่ว่า
ครับ
เราอยู่ใน มือของคุณพ่อที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็ ดูแลเรื่องความปลอดภัยได้
เออ
ค่ะแล้วก็ลูกก็สนใจ
ครับ
ค่ะตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะให้เขายิงปืน
เขาเริ่มเขาเริ่มสนใจตอนไหนเราเรารู้ได้ไงว่าเขาสนใจ
อ่ะน้ำปันเล็ก
เขาเวลาเขาไปสนามยิงปืนกับคุณพ่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะเขาก็เริ่มสนใจเริ่มอะไรเริ่มบอกพ่อ
เสียงดังไม่รู้ไม่ใส่ข้อผูเสียงดังไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากลอง
ครับ
เออ
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วน้องน้ำปั่นเขาชอบยิงปืนอยู่แล้วเหรอครับแล้วเขาไม่กลัวเหรอครับน้ำปั่นกลัวไหมลูก
ไม่กลัว
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลยเหรอ
เขาไม่กลัวเสียงเด็กปกติจะกลัวพวกเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องเสียงนี่ไม่
อ่าอ่า
อ่า
กลัวค่ะ
โอ้โห
น้องน้ำปั่นไม่กลัวใช่ไหมคะไม่กลัว เวลาลั่นปืนเนี่ยมันเป็นเสียงปุ้งหรือปั้งคะ
ปัง
ตั้ง
ปั้งนะส่วนใหญ่ปืนที่ใช้สอนเนี่ยมันเป็นปืนแบบไหนเป็นไรเฟิลหรือว่าเป็น
ซี แซด อะค่ะเห็นคุณพ่อบอกเรียก
ซี แซด
ใช่ค่ะ
ศีรษะ
โอ้ผมไม่ได้เล่นปืนเลยไม่รู้เลยมันเป็นแบบไหนครับ
จะเป็นปืนยาว มันจะเป็นปืนยาวหน่อยเพราะ
ครับ
ครับ
ว่ามันจะเห็นคุณพ่อบอกว่ามันจะง่ายแล้วมันจะควบคุมทิศทางได้
เออ
ค่ะถ้าแบบปืนสั้นถ้าน้องหันหันผิดทางหน่อยเดี๋ยวอาจจะอันตราย
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
แต่
อืม
ทราบใช่ไหมครับว่ามีบางคนตั้งคำถามว่ามันเร็วเกินไปหรือเปล่า
ใช
อืม
ใช่ไหมครับที่ที่สอนให้ลูกจับปืนคุณว่าไงครับคุณบัตร
่ เอ่อน้องไม่เคยจับปืนลำพังค่ะเนี่ยค่ะอย่างถ้าคุณพ่อสอนถ้าจังหวะที่ไม่ได้ยิงเขาต้องจับมือตัวเองอยู่
ครับ อ่า
ค่ะแล้วก็เอ่อ เขามีความพร้อมเขาไม่ดื้อในตอนเวลาจับปืนจะเห็นว่าเขาไม่เขาไม่ดื้อเขาไม่ทำอะไรที่แบบว่าค่ะ
ครับ แม่นไหมครับถามจริง
แม่นไหมเหรอคะคุณพ่อช่วยด้วยส่วนหนึ่งคือเราเน้นทักษะเน้นว่าเขาทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นว่าลูกจะต้องแบบว่าแม่นตอนสามขวบกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็ทำออกมาได้
ครับ อืม
อืม
คือบางคนมองแล้วอาจจะอาจจะคิดว่าเอ๊ะถ้าไม่สอนให้ถูกเนี่ย
ครับ ฮะ
น้องน้ำปั่นเนี่ยอาจจะเอาปืนไปยิง คนนู้นคนนี้คนนั้นไงใช่ไหมครับเรามีการสอนลูกยังไงว่าไม่สามารถยิงอะไรทั่วไปได้นะใช่ไหมฮะ
เออใช่ครับ
เขารู้ค่ะใช่เขารู้
เขารู้ว่าปืนมันไม่อันตรายใช่ไหม
เขารู้ว่าปืนอันตรายค่ะ
อ่า
ค่ะน้ำปั่นรู้ไหมคะปืนอันตรายป่ะรู้ใช่ไหมคะเขารู้ว่ายิงคนไม่ได้ยิงสัตว์ยิงได้แต่เป้าอย่างเดียว
อ่า
อ่ะเดี๋ยวผมถามเองดีกว่ากล้องแคบไปที่หน้าน้ำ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 ปั่นนะน้ำปั่นคะ ปืนใช้ยิงยิงคนได้ไหมคะ
ไม่ได้
ยิงสัตว์ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ยิงพี่แจ็คได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าคิดนานเลยลูก ไม่ได้เลยสิ
<laughs> ยิงเป้าได้ไหมคะ
โอ้โห
อ่า
อ่า
อ่าต้องสอนบ่อยๆไหมครับต้อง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 ย้ำบ่อยๆไหม
เอ่อ เรื่องนี้คือจริงๆไม่ได้ย้ำแค่เรื่องปืนยิงคนไม่ได้แต่เราสอนไปแบบว่าทำร้ายคนอื่นไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะรวมในนี้อยู่แล้วลูกก็จะรู้ว่าในเมื่อปืนมันอันตรายก็เอาไปทำคนอื่นไม่ได้
อ่า
เออ
ค่ะ
อืม
เท่าเท่าที่อ่านที่คนเขาวิจารณ์เนี่ยหรือว่าเพื่อนๆมีไหมครับที่เขาบอกเฮ้ยทำไมเธอสอนให้ลูก
ถ้าเพื่อนเลยหรือว่ารู้จักกับครอบครัวเราไม่มีค่ะแต่ว่าถ้าคนอื่นที่เขาวิจารณ์มีแต่ว่าเราก็เข้าใจเขาบางคนรู้แค่ว่าปืนกับเด็ก
ครับ ครับ
ครับ
ค่ะใช่แต่ว่าเขาไม่รู้ถึงว่า แบบว่า พื้นฐานลูกเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ผมว่าอาจจะตกใจไงเพราะว่าเราไม่เคยเห็นภาพเด็กอายุสามขวบกว่า
ครับ
ใช่ซึ่ง
อืม
ใช่ไหมครับจับปืนส่วนใหญ่จะเห็นจับไม้กอล์ฟ
ครับผม
นะจับไวโอลิน
ฮะ ใช่เล่นพวกแบบว่าของเล่นอะไรพวกเนี้ยตุ๊กตาบายอะไรพวกนี้
<laughs> อย่างคุณที่สามขวบกว่าจับอะไร
สามขวบเล่นลูกแก้วครับผมเล่นลูกแก้วกับเป่ากบ
เออ อ่า
อ่า
ก็อาจจะไม่เป็นข่าวแต่นี่จับปืนก็เลยเป็นข่าวขึ้นมา
ใช่ ครับ
มีเด็กคนอื่นไหมเคยเจอไหมที่อายุเท่านี้
เจออ่าอายุเท่านี้ยังไม่เคยเจอค่ะแต่ว่าแต่ว่าคิดว่าก็น่าจะมีถ้าพ่อแม่เป็นนักกีฬาหรือว่าพ่อแม่อยู่กับ
ครับ
พวกนี้ก็จะน่าจะมีบ้างเขาก็คงต้องดูความปลอดภัยเพราะว่าก็ไม่อยากให้ นะคะมันก็อันตราย
เราเราไม่สามารถใช้ปืนจริงได้ในเช้านี้นะครับคุณผู้ชมในการออกอากาศเนี่ยให้ใช้ใช้นี่แล้วกันใช้เหล็กแล้วกันนะครับ
ครับ อ่านี่เป็น
อ่า
อ่ะน้องน้ำปั่นคะสมมุติแล้วกันนะวิธีจับปืนอยากเห็นเลยน้องปั่นนี่วิธีจับแบบนี้ที่คุณอาจับถูกไหมฮะถูกไหมอย่างนี้ปะคะ
ปืน
ถูกไหมคะ
ยังไงลองจับไปดูสิคะ
ไหนสอนพี่หน่อยครับ
จะไงคะ
อ่ะสอนพี่แจ็คสิจับยังไงอ่า
อ่าจับไงคะ
อืม
อย่างนี้ก่อนอย่างนี้ปุ๊บ
อ่า
แล้วก็เอามืออย่างนี้แล้วไงคะเล็งเล็งตรงไหน
อืมแล้วก็แล้วก็พอพ่อบอกให้แรงหนูก็ต้องกด
หนูว่าพี่ฟังรู้เรื่องไหม เอาอีกดีๆด้วยลูกนะเอามาใหม่ใหม่
เอาใหม่เอาใหม่สอนใหม่สอนใหม่
พูดชัดๆลูก
สอนใหม่คะอีกครั้งยังไงคะ
อ่าปึ้ ง
อย่างนี
อ่าเล็ง้ปุ๊บ
อ่าแล้วไง
ค่ะ
อ่า
ต่อ
ต้องต้องอย่างนี้ด้วยแล้วก็ต้องพอพ่อบอกว่าให้กดหนูก็ต้องกด
อ๋
ค่ะ
พอพ่อบอกให้กดหนูก็ต้องกด
อ อ่าแต่หนูก็ต้องกำมือไว้ก่อนก่อนที่พ่อบอกจะให้กด
ค่ะ ต้องจับมือตัวเองไว้
อ๋อครับ
เออ แล้วก็แล้วเราเรา save เรื่องของเสียงยังไงครับ
อ่าจริงๆปืนตัวเนี้ยค่ะเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่แต่ว่าก็จะมีที่
ครับ
safe มีค่ะ
อืม
ที่อุดหูให้กับ
ค่ะ
นะครับ
น้องใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ผมผมว่าผู้ใหญ่หลายๆคนที่ดูอยู่หรือว่าที่ที่อาจจะมีการวิจารณ์ก่อนหน้านี้ก็คงคงคงสงสัยจริงๆนะครับว่าเออเหมาะสมแล้วหรือยังนะลูกสามขวบครึ่งเนี่ยยังยังมีการสอนยิงปืนแบบนี้ผมอยากให้คุณปัด
อืม ครับ อืม
พูดกับพี่น้องชาวไทยเลยดีกว่าที่ติดตามชมอยู่ในเช้าวันนี้ว่าคุณรู้สึกยังไงและคุณอยากจะบอกอะไร
ครับ
สักที
เอ่อค่ะอยากจะบอกว่าถ้าถ้าเด็กในเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่เป็นยังไงบางทีก็จะอยู่กับอย่างนั้นได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าเด็กเขาพร้อมหรือไม่พร้อมเพราะจริงๆแล้วมันก็คือเรื่องที่อันตรายไม่อยากให้แบบว่าคนที่ไม่พร้อมลองอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ แต่นี่ผมดูเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเห็นเลยว่านี่คือความหวังนะของชาติถ้ามองจากแง่หนึ่ง
อืม ครับ ใช่
อนาคตนักกีฬายิงปืน
ครับ
คุณแม่คุณพ่อคิดหรือยังว่าจะส่งเสริมให้เขาเป็นนักกีฬายิงปืนเร็วๆนี้
อืม อ่า
ดูความชอบเขาค่ะ
อืม นะครับ
ค่ะ
โอ้
ดูความชอบเหมือนพี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์ยิงปืนไงนะทีมชาตินะ
ค่ะ
นะครับไม่แน่
ลองดูครับผม
ต้องต้องดูอีกทีนึง
อนาคต ซีเกมเอเชียนเอเชียนเกมโอลิมปิก
ใช่ ใช่ครับผม
โอลิมปิกอาจจะเป็นไปได้นะครับเอาละครับก่อนที่เราจะเบรกในช่วงนี้น้องน้ำปั่นหิวข้าวหรือยังครับ
ใช่ครับ
ยัง
พี่หล่อเปล่า
หล่อไหมคะน้ำปั่นโกหกได้ค่ะ
โอ้ยโอ้โห
โกโกหกได้ไหมคะ
หล่อปะคะ
ไม่ได้
ไม่
พี่เข้าใจแล้วคำตอบแล้ว
น่าน่ารักใช่ไหมคะน่ารักไหมคะ
เอ้า น่ารักไหมคะ
น่ารักไหมคะ
เดี๋ยวพี่ให้ร้อยหนึ่งลูกมา
น่ารักไหมคะ
น้ำปั่นอ้วนไหม
อืม
อ้วนไหมอ้วนไหม
ไว้ไหมคะ
อ้วนไหมคะ
เออเขินเขิน
นี่ ต้องขอบอกนะครับว่าตอนนี้เรากำลังทำผลสำรวจทำการสำรวจอยู่ในช่วงวันที่ผ่านมาระหว่างคุณแจ็คนะครับกับตลกเด็กอาไทยเนี่ยใครจะฮอตกว่ากันนะฮะเพราะรู้สึกจะเครียดมากเลยช่วงวันที่ผ่านมามีการเปรียบเทียบ
ครับ ผมว่าอาไทยอยู่แล้วพี่ผู้หญิงก็ชอบ
และแล้วก็มาถึงช่วงที่แจ็ครอคอยนะครับนะตั้งแต่ต้นรายการแล้วล่ะครับเราได้พูดว่านะฮะเราได้ทำผลสำรวจหรือว่าทำการสำรวจนักศึกษาสาวจำนวนหนึ่ง
ครับ ครับ
ว่าระหว่างแจ็คกับอาไทยเนี่ยนะครับพวกเธอจะชอบใครมากกว่ากันก่อนไปดูผลถามแจ็คก่อนเลยนะฮะว่าคิดว่าผลจะออกมาเป็นยังไงอะตอบตรงๆ
จากใจผมว่าอาไทยอยู่แล้วครับเพราะว่า อาไทยเขาน่ารักแก้มยุ้ยอะไรเงี้ยผมเริ่มโตขึ้นแล้วเริ่มแบบน่าเกลียดอะไรผู้หญิงไม่ค่อยชอบครับ <laughs> จริงๆเหมือนคิงคองอะโตมาครับ
อันนี้เราก็ไม่ปฏิเสธนะครับคุณผู้ชมนะฮะ